สวัสดีครับ แฟนเพจมหายันรวยทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็นั่งอยู่กับอาจารย์อั๋นนะฮะซึ่งดูแล การจับจองผืนมหายันรวยของอาจารย์มาประมาณ 3 ปีกว่าแล้วนะฮะตอนนี้ก็ได้มีโอกาสอันดีที่เราจะได้ร่วมบุญใหญ่กันนะฮะก็ อยากมาบอกแฟนเพจครับ จะได้มาร่วมบุญกันนะครับ ตอนนี้อาจารย์ได้เป็นประธานในการจัดสร้าง โบสถ์วัดคำชะโนดอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับ คำชะโนด เป็นศูนย์รวมความศรัทธาของคนไทยนะในเรื่องความเชื่อขององค์พญานาค เราได้เป็นประธานการจัดสร้างโบสถ์วัดคำชะโนดอาจารย์ก็เลยได้สร้างเหรียญ องค์พญานาคราชนะฮะสวยงามมากๆนะฮะมีด้วยกันทั้งหมด7สีนะฮะสีแรกเป็นสีทองนะฮะสวยงามมากสีที่2เป็นสีเงินแต่เป็นเงินแท้ๆนะครับ อันที่3ก็เป็นสีเงินแต่เป็นสีเงินรมดำ อันที่4เป็น3กษัตริย์อันนี้สวยงามเหมาะกับสุภาพสตรีนะฮะน่ารักมากเลยฮะสวยงามมาก4ก็เป็น ทองแดงรมดำแต่ตัวองค์พญานาคเป็นสีนาคเงานะฮะ6ก็เป็น ทองแดงรมดำ7ก็เป็นทองเหลืองรมดำนะฮะ